อันนี้ก็เป็นกัลยาณมิตรอีกท่านหนึ่งของเรานะ เอ่อวิดีโอมันจะมืดหน่อยนะเพราะมันย้อนแสงนะแต่ว่าเอาให้เสียงชัดเจนใช้ได้นะอ่าพี่ไก่ใส่รองเท้าละนะพร้อมละนะวันนี้ อ่าว่างๆก็เอ่อที่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าแกไม่สามารถทำ <laughs> วิดีโอได้ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่า เราเป็นคนถ่ายนะเออของแกชัดนะกล้องแกชัดกว่าของเรานะเห็นไหมไปแล้วนะเตรียมแล้วนะ อ่า
ไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเอง
พี่ไก่พี่ไก่ไปแจกที่ไหน
ฮะ
วันนี้ไปแจกที่ไหน
มาแจ้ง
เหรอแล้วอย่าลืมส่งรูปมาด้วยนะ
นี่
เออเก่งมาก
เอาไปให้ยามได้แค่นี้แหละ
<laughs> เหลือจากวัดแจ้งเนาะ <laughs> นั่นไปแล้วนะก็ ปกติเอ่อเวลาพี่ไก่มารับน้ำแมกเนติกนะคะน้าออนก็จะตามไปเก็บรูปนะขี่จักรยานมอเตอร์ไซค์ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนเห็นภาพเนาะ ภาพว่านี่คืออ่าการการที่แบบพี่ไก่มีน้ำใจนะทำงานอยู่ที่ปตท.ของดร.เต็มบุญนะคะ อ่าท่านก็มีเวลาพี่ท่านก็แวะนะ แวะมาช่วยนะคะช่วยแบ่งปันน้ำแมกเนติกนะคะเอาไปให้พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนัดวัดแจ้งนะคะ ตลาดนัดวัดแจ้งนะคะท่านก็ แวบไปนะไปเสร็จแล้วท่านก็แอบเอาส่งภาพมาให้ให้มีให้ยามเหลือให้ยามขวดเดียวเมื่อกี้นี่เองนะคะ ไปตรงไหนแกก็แจกหมดนะเราไปซื้อเจอเจอขวดที่ไหนแกก็ซื้อนะขวดพลาสติกอ่าขวดอ่าขวดขนาดลิตรครึ่งแกก็เหมาซื้อ
เบอร์หนึ่ง
อ่ะ ค่ะพี่ไก่นะโชคดีปีใหม่นะร่วมทำความดีกับโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีนะคะ แบ่งแบ่งกันเรื่อยๆนะมีอะไรจะอวยพรพี่น้องในในกลุ่มไหม ในกลุ่มห้องน้ำเรานี่มีอะไรไหม
ขอ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเอาสองประโยคนี้ก็พอละ
ใช่ไหมสุขภาพร่ำรวย
ครอบคลุมทุกเรื่อง
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยและขอให้มีโอกาสได้ดื่มน้ำแมกเนติกทุกคนนะค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
สาธุ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะนะไปแล้วนะ ปิดประตูนะคะตอนเปิดประตูก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะเพราะว่าที่ทางเข้ากองบินยี่สิบเอ็ดนี้จะพลุกพล่านนะคะ แล้วก็แออัดนะ ไปด้วย การจราจรที่คับคั่งเห็นไหมเนี่ยแค่น้าออนวางวางตรงนี้แค่นี้เองนะรถมันจะวิ่งไม่หยุดเลยแล้วก็ เดินข้ามถนนนะถ้าพวกเราจะเห็นน้องๆที่ทำงานไซต์งานก่อสร้างด้านหน้าเนี่ยนะคะตึกตึกด้านหน้าเนี่ยนะนะเห็นไหม กำลังทำอยู่เนี่ยนะ นั่นน่ะ น้องประเทศลาวนะเขาจะเดินก่อนเขาจะเดินมาได้นะมันมันไม่ใช่ง่ายๆเนาะ นั่นแหละ แต่เขาก็มานะแล้วก็เนี่ยค่ะอันนี้สองนะเหลืออีกสามแพ็คนะที่กำลังเตรียมนะส่วนอันนี้เป็นของเดือนธันวายังจัดส่งไม่เรียบร้อยนะคะเพราะว่ากำลังตัดสินใจว่าจะเอาไปที่ไหนดีเนาะ ที่แน่ๆก็น่าจะเป็นงานปฏิบัติธรรมนะมันมีปรับเปลี่ยนสองสามครั้งนะ งานปฏิบัติธรรมของ วัด หนองป่าพงนะ น่าจะสักสองแพ็คหรือสามแพ็คเป็นอย่างน้อยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่า อีกอีกแพ็คหนึ่งส่งไปแล้วหนึ่งแพ็คก็คือที่ วัดเกาะแก้วคุณดีนะคะในโควต้าของอาจารย์นงนุชเนาะเดือนเดือนธันวาคมนะคะ เหลืออีกสามแพ็คนะ สามแพ็คนี่โอ้น้องออนก็คิดเอ๊ะทำไมมัน ทำไมมันไม่ไปสักทีนะอ๋อที่แท้ที่แท้มีงานปฏิบัติธรรมเนาะ ที่วัดหนองป่าพงนั่นเองเพราะว่าน้องกุ้งนะก็จัดหนึ่งแพ็คเนาะกับเพื่อนๆเนาะอยู่ในนี้แหละนะท่านก็เอาเงินมา สมทบนะ สี่ร้อยนะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่ามีทุนการศึกษาด้วยนะคะ สามสิบสองสามสามสิบหกนะคะอ่าทุนการศึกษา อ่าทุนการศึกษา อ่าสิบสองทุนนะคะแล้วก็น้ำแมกเนติกนะสี่ร้อยนะคะก็ก็ใช้ในนี้นะคะ ร่วมกันนะคะกับโครงการที่ ได้จ่ายเข้าไปนะคะก็ท่านก็จะได้ใช้นะน้ำของเราเนาะ รวมกันกับ พวกเราที่ได้ support ลงไปเนาะก็ก็เลยอ่ะมันน่าจะเป็นประโยชน์นะเพราะว่าตอนนี้ว่าจะให้แม่คมขำเนาะแม่คมขำก็ไม่ได้ไปวัดไกลๆแม่แม่จะไปวัดไหนอีกไหม ไอ้ที่ไกลๆกว่าวัดกุดคูนมีไหมวัดวัดชัยอย่างเงี้ยมีอีกไหมมีวัดอื่นๆไหมมีมีวัดคูสว่าง เผอิญคุณแม่บอกไปไม่ได้นะเพราะญาติญาติเขา มีคนนั้นก็ผัดกันป่วยคนนี้ก็ผัดกันป่วยนะเออคุณแม่ก็หกสิบเจ็ดสิบกันแล้วเนาะอืมก็ ก็เลยเป็นโอกาสดีนะนะโควต้าของวัดคูสว่างก็เลยมาที่นี่นะคะเป็นวัดหนองป่าพงนั่นเองนะคะแล้วอีกแพ็คนึงนะคะ อีกแพ็คนึงก็จะเป็น ถ้านะคะ ถ้าไม่ใช่วัดหนองป่าพงทั้งหมดนะก็จะเป็นของซอเรืองจิตเนาะ วัดใต้นะคะพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะเดี๋ยวน้าออนขอคิดดูอีกนิดนึงกันแล้วกันเนาะว่าสามแพ็คนี้จะลงหนองป่าพงหมดไหมนะเพราะว่ามีการปฏิบัติธรรมห้า ห้าวันนะคะ เดี๋ยวของท่านท่านเจ้าอาวาสวัดใต้ก็ไม่ไม่แน่ใจนะหรือจะเป็นหนองป่าพงทั้งหมดก็มันก็จะสะดวกเนาะรถสองคันไปหมดเลยนะทีเดียวอา อาจารย์นงนุชก็ น่าจะได้ไปกับเราด้วยนะคะกำลังเซตเซตเวลาเนาะก็คือถ้าจะมีไปก็มีน้าออนมีแจ๊ดมีอาจารย์นงนุชแล้วก็มีกุ้งแล้วก็มีโอเนาะ สำหรับน้ำสามแพ็คนี้ก็น่าจะพอดีเนาะพวกเราทุกคนก็จะยินดีด้วยนะเนาะนะ ที่ที่จะมีผู้คนมากมายนะคะที่จะได้ดื่มน้ำแมกเนติกทั้งพระทั้งชีนะทั้งผู้มาปฏิบัติธรรมทุกคนเลยนะ ก็มันมันก็ มากมายแล้วก็เพียงพอนะสำหรับทุกๆคนเนาะ ก็ยังว่าทำไม เซตลำบากนะที่แท้มันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเนาะ แล้วมันก็น่าจะลงตัวตรงนี้นะนะคะค่ะพักคลิปไว้ก่อนนะคะขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขประสบความสำเร็จ สมปรารถนาสิ่งดีๆทุกอย่างที่ท่านได้ตั้งใจไว้นะคะแล้วก็ขอบคุณนะทุกท่านนะที่ได้ร่วมแบ่งปันความดีเนาะของน้ำแมกเนติกลงสู่ชุมชนนะคะตรงนี้ขวดเราก็ยังเยอะเลยนะเห็นไหมเต็มไม่หมดเลยนะคะเยอะมากมายนะ ขอบคุณที่ การงานของเราไม่ติดขัดนะราบรื่นนะสะดวกนะ แล้วก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้นะแผนดีๆทุกเรื่องนะได้รับการสนับสนุนนะอย่างดี